ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มา Extra ครับสำหรับทาง NETA นะฮะวันนี้นอกจากจะมาขับนะครับสำหรับ NETA วี ทู รุ่นใหม่แล้วนะครับเราก็ยังได้มาสัมผัสนะฮะกับ NETA ในรุ่น X นะครับซึ่งยังไม่เปิดเผยสเปคอย่างเป็นทางการนักนะครับแต่ว่าทางรายการของเรานะฮะก็มีสเปคพอคร่าวๆมาบอกทุกคนกันนะครับ NETA X คันนี้จะเปิดตัวในบ้านเราในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ NETA X ก็แน่นอนเป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ในพิกัด segment B SUV นะครับซึ่งก็จะขนาดใหญ่กว่าคู่แข่งหลักสำคัญนะครับก็คือตัว บี วาย ดี นะฮะซึ่งก็ scope เขาก็ถือว่าเขาเป็นรุ่นพี่เขาเรียกว่าเฮียนะฮะรูปร่างก็ใหญ่กว่าเฮียนิดนึงเฮีย บี วาย ดี สำหรับในส่วนของ Atto ทรี นะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันนะครับสองรุ่นเหมือนกันนะครับสำหรับในรุ่น Lite นะครับแล้วก็ในรุ่น Smart เหมือนตัว วี ทู นะครับ รุ่น Lite เนี่ยก็จะเป็นในรหัส สี่หนึ่งศูนย์ Lite นะครับ Lite ก็คือ L I T E นะฮะ ซึ่งก็ยังไม่มีเปิดเผยสเปคอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ในรุ่นท็อปก็จะเป็นในรุ่น Smart ใช้รหัสว่า สี่แปดศูนย์ Smart ครับ แต่ว่าข้อมูลครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะถ้าเป็นคู่แข่งมอเตอริงเราก็จะพอมีสเปคบ้างก่อนเปิดตัวนะครับสำหรับในรุ่นท็อปของตัว NETA X นะครับนั่นก็คือในรุ่น สี่แปดศูนย์ Smart นะครับก็จะมี มอเตอร์ไฟฟ้านะครับหนึ่งตัวนะครับพละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ก็คาดว่าจะเป็นลิเธียมไอออนนะฮะความจุอยู่ที่ หกสิบสองจุดศูนย์ กิโลวัตต์นะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะแล้วก็ซึ่งจะเป็นตัวเลขโรงงานนะฮะอันนี้เป็นสเปคจากจีน เอาว่าจากจีนแล้วกันแต่ถ้าจะมาเมืองไทยของเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยครับเขาว่ากันไว้ว่าอยู่ที่ เก้าจุดห้า วิ ไวนะไวนะไวเหมือนกันนะแล้วก็ top speed ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแค่นั้นพอเดี๋ยวแบตร้อนนะฮะแล้วก็วิ่งไกลสุดนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะฮะก็คือ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับหัวชาร์จก็จะเป็น Type ทู นะครับ ซี ซี เอส Combo นะฮะ กระแสสลับ รับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์เหมือนกันสำหรับตัว วี ทู นะฮะใช้เวลาการชาร์จครับอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงครึ่งสำหรับชาร์จเร็วนะฮะอันนี้ข้อมูลจากจีนนะครับก็คือ NETA X นะฮะชาร์จด้วยกระแสตรง Fast Charge ก็คือชาร์จเร็วนะครับอรองรับ สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวนะฮะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลา <laughs> ต่างกันเยอะนะถ้าชาร์จแบบเต็มๆ slow slow นะฮะไปเรื่อยๆชาร์จอยู่ สามสิบ นาทีเองอืมกินก๋วยเตี๋ยวสองชามพอดีนะฮะชาร์จได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่นะครับแล้วก็ระบบ วี ทู แอล นะครับจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอกนะฮะเช่นเดียวกันนะครับนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ NETA เขานะครับให้กำลังสูงสุด สามจุดสาม กิโลวัตต์นะฮะที่ สามพันสามร้อย วัตต์เลยทีเดียว สำหรับสรรพคุณนะครับในส่วนของตัวภายนอกนะฮะของ NETA X คันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยล้อแม็กนะฮะขนาด สิบแปด นิ้วนะครับพร้อมยาง สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับช่วงล่างเป็น MacPherson Strut ครับและช่วงด้านหลังนะครับเป็น Multi-Link ระบบเบรกครับก็แน่นอนครับดิสเบรกด้านหน้านะครับพร้อมครีบระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญก็คือในส่วนของมีราวหลังคาให้นะฮะราวหลังคาตัวนี้นะครับซึ่งก็แนบอยู่กับตัว body รถเลยตรงหลังคานะครับ sunroof moonroof มีให้ครบทีเดียวนะครับแล้วก็ พวงมาลัยนะครับปรับน้ำหนักได้สองระดับนะครับ Standard กับสปอร์ตนะครับโหมดการขับขี่มี Eco มี Sport มี Comfort ตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ระบบเบรกมือไฟฟ้า อี บี พี นะฮะพร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold แล้วก็ระบบคันเร่งอัจฉริยะนะครับ One Pedal เหมือนกันนะครับสำหรับในตัว NETA V นะครับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ Rain Sensor ระบบปัดน้ำฝนหลังนะครับแล้วก็ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ สำหรับสถานีตรงนี้นะครับที่เรามาทดสอบนะครับสำหรับ NETA X นะครับก็คือการขึ้นเนินนะครับนั่นก็คือในระบบ เอช ดี ซี นะครับ Hill Descent Control นะครับว่ามอเตอร์ขนาดนี้ที่เรียนให้ทราบนะครับสามารถที่จะขึ้นเนินนะฮะชันถึง สามสิบ องศาเนี่ยขนาดนี้เลยทีเดียวจะไหวไหมอย่างไรนะครับก็ถือว่าผ่านนะฮะสำหรับตัวอัตราเร่งนะครับแล้วก็การ control อะไรต่างๆก็สามารถสร้างความมั่นใจได้พอสมควรทีเดียวนะครับเดี๋ยวครับเราไปขับจริงกันแล้วเดี๋ยวผมอธิบายระหว่างการทดสอบนะครับก่อนเปิดตัวนะฮะสำหรับ NETA X คันนี้ครับ มาดูภายในกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ ผมมั่นใจนะว่าถ้ามาในรูปแบบนี้นะตัว NETA X เนี่ยน่าจะได้รับความสนใจมากพอสมควร โดยเฉพาะกับสีหนังภายในครับแหมสีส้ม earth tone แบบนี้เนี่ยผมชอบมากนะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับการวางตัวจุด charger โทรศัพท์นะฮะ wireless charger เนี่ยก็ถือว่าโอเคทีเดียว แล้วก็มีส่วนของแผงนะฮะทางด้านประตูเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ Alcantara เหมือนกันนะนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นเบาะ soft touch นะครับ ออกมาในสีส้มเลยทีเดียวสวยนะครับพวงมาลัยนี่ผมเรียกว่าเป็น O shape ดีกว่านะฮะไม่ใช่ D shape แล้วนะฮะก็ถือว่า มาจากรุ่นน้องนะครับก็คือตัว NETA วี ทู นะครับคล้ายๆกัน แล้วก็การสัมผัสหรือว่าการ control อะไรต่างๆ อยู่ที่ตัวนี้ฮะ Boring Control เรียกว่าผมเรียก Boring Control นะฮะเพราะว่า
ฉันคุณอยู่
เนี่ยฮะสามารถที่จะ control ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ จุดประสงค์ของวิศวกรของ NETA ก็คือว่าลด ลดฟังก์ชันตรงนี้ลงนะพวงมาลัย
ดีในสถานะที่ต้องการอยู่แล้ว
นะฮะ อยู่ใน การ control ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปดูแล้วสังเกตสังเกตใช้ Boring ตัวนี้นะครับสำหรับการ control อะไรต่างๆได้ทั้งเสียงทั้งอะไรเนี่ยนะฮะก็ได้พอสมควรทีเดียวนะครับทีนี้มาดูจอนะครับด้านหน้าก็แน่นอนควบคุมเรื่องดูความเร็วอะไรต่างๆชาร์จแบตอะไรต่างๆการ ตำแหน่งเกียร์นะฮะก็มีบอกกันนะครับแล้วก็จอนะครับ สิบห้าจุดหก นิ้วทีนี้ สิบห้าจุดหก นิ้วทีเดียวนะครับสำหรับ การ control นะครับ ก็ เป็นจอที่เรียกว่า Full เอช ดี นะฮะชัดเจนมากนะครับ Entertainment ก็ ต่อครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็น Wireless แล้วนะฮะสำหรับ การต่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะฮะเดี๋ยวมาดูสเปคกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับการเปิดตัวนะครับ ด้านหลังคาครับก็เป็น Panoramic Sunroof นะครับ หลังคายาวไปถึงด้านหลังเลยทีเดียวนะฮะตรงเบาะผู้โดยสาร แล้วก็มีแผงกันความร้อนให้อันนี้รู้ดีว่าบ้านเรามันร้อนนะครับก็จะมีแผง กันให้นะครับก็ถือว่าโอเคครับสำหรับการออกแบบทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็เรียกว่าใหญ่โตอยู่พอสมควรทีเดียวครับ อ่าครับเดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปนะฮะสำหรับการ ทดสอบนะครับ NETA X นะฮะตรงนี้นะครับ สรุปนะครับ อีกครั้งนะฮะนี่ถือว่าเป็นช่วง เอ็กต้านะฮะสำหรับทุกๆคนนะครับเพราะว่าทาง NETA ก็ให้ได้โอกาสนะครับมา ลองขับแล้วก็ทดสอบนะครับสำหรับ สมรรถนะสรรพคุณของ NETA X กันก่อนใครก่อนเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนะครับ ผมเชื่อแน่นะครับว่าถ้าราคาต่ำกว่า แปดแสน สำหรับ NETA X คันนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะสู้คู่แข่งได้นะโดยเฉพาะกับ body ที่น่าจะได้เปรียบกว่าคู่แข่งนะครับ อันดับแรกเลย บี วาย ดี นะครับ Atto ทรี เอ็ม จี แซด เอส อี วี นะครับแล้วก็ Omoda นะครับของค่าย Chery ก็คือตัว ซี ไฟว์ ถ้าราคาต่ำ แปดแสน นะถ้าอยู่สักประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น ถ้าไม่ผิดถ้าผิดขออภัย <laughs> เพราะว่ายังไม่เปิดตัวรีวิวกันก่อนเปิดตัวนะครับ ก็น่าจะโอเคนะฮะสำหรับรูปโฉมแบบนี้นะครับแม้ว่ารูปร่างหน้าตายังคงเอกลักษณ์ของทาง NETA อยู่นะครับแต่เขาก็พยายามที่จะดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้ได้หรูหราเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะกับสมรรถนะออปชันอะไรต่างๆที่เพิ่มมาให้และโดยเฉพาะกับ เอ ดัส ที่ให้เนี่ยกล้องหน้าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยนะครับที่ NETA X ให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวอร์ชัน สองจุดห้า เลเวล ก็ถือว่าเป็นความละเอียดเนี่ยอยู่พอสมควรทีเดียวแล้วก็เชื่อได้ว่าระบบนี้นะครับมีระบบไล่ฝ้าในตัวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอับชื้นหรือว่าสภาพภายนอกภายในต่างกันกล้องตัวนี้สามารถที่จะจับแล้วก็ สร้างความปลอดภัยให้ได้รอบคันเลยทีเดียวนะครับ และอย่างระบบการขับขี่ที่ไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้าสลาลอมนะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความคล่องตัวของพวงมาลัยไม่หนักไปไม่เบาไปนะครับ อัตราเร่งที่ ผ่านอุปสรรคนะครับ lane change ต่างๆนะครับกระทันหัน ถือว่า control ได้ดีพอสมควรทีเดียวนะครับ แล้วก็ระบบเบรกนะครับแอบแอบทดสอบอยู่มาพอสมควรนะฮะก็คือ มั่นใจอยู่ได้ สำหรับดิสเบรก หน้าหลังนะฮะของตัว NETA X คันนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยอย่างนี้ออกแบบอย่างนี้ ขอแต่ครับ ตาม แปดแสนหน่อยเถอะ สำหรับบทสรุปในส่วนที่สองครับทุกคนครับก็คือตัวนี้ครับรุ่นนี้เลย NETA X นะครับ ราคาผมเกริ่นๆไปตั้งแต่ในช่วงที่รีวิวตัวนี้นะครับในสนามทดสอบนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ เจ็ดแสน ปลายๆนะครับ หรือว่าอาจจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหก เจ็ดแสนแปด ไม่น่าเกิน แปดแสน ครับสำหรับสเปคอย่างนี้ และผมเชื่อแน่ว่า NETA ก็คงจะไม่ขยับขึ้นไปถึงขนาด แปด กว่าๆถึง เก้าแสน อย่างแน่นอน โดยเฉพาะกับ สเปค คร่าวๆนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ออกมาเป็นทางการนะครับ ที่ช่วงรีวิวเนี่ยผมก็นำข้อมูลนะครับจาก โรงงานนะฮะที่ เมืองจีนของ NETA นะครับ มาดูซิว่าตัวนี้นี่น่าจะ ไม่ควรที่จะ มีอะไรที่แตกต่างมากนักที่ผมรายงานไปนะครับ จากออปชันที่ได้ความหรูหราที่ให้มาผมชอบมากนะฮะสำหรับในส่วนของ NETA X เนี่ยก็คือพวงมาลัยครับแม่มันดูหรูหรา มันดูทันสมัยมากทีเดียวนะครับเฟี้ยวอะนะฮะสำหรับวัยอย่างพวกเรานะฮะวัยอย่างทุกคนอย่างวัยเริ่มทำงาน แล้วก็วัยพอจะมีงบประมาณซื้อรถประมาณใกล้ๆล้านนะครับสำหรับรถ อี วี ที่จะลงทุนใช้กันนะครับ แต่ยังไงก็ตามทีครับคงจะต้องรอนิดนึงนะครับสำหรับสเปคอย่างเป็นทางการตอนเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะฮะของทาง NETA X นะครับ แต่ผมเชื่อครับว่าจากรูปโฉมแบบนี้ สมรรถนะอย่างนี้สรรพคุณอย่างนี้สเปคแบบนี้ที่ให้มาก็เชื่อได้ว่าน่าจะได้รับความสนใจ ในตลาด รถระดับ อี วี เป็นแบบ crossover นะครับ พอสมควรทีเดียวสำหรับเป็นรถครอบครัวครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับกับ NETA วี ทู และ NETA X ที่กำลังจะขายนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคู่แข่งมอเตอริงของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เย้